สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว โชคเข้า10ทิศ คนสี่ราศีนี้รายล้อมไปด้วยเงินทอง คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคนสี่ราศีที่เรียกได้ว่าดวงดีทุกมิติ เงินก็เข้างานก็เข้า โชคก็ยังเข้าข้างพวกท่านอีกด้วยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามกันเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับคนสี่ราศีดวงดีทุกมิติในช่วงนี้เลยก็คือ ราศีแรกท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคมค่ะ ราศีที่2คือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ราศีที่3คือท่านที่เกิดในราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน และส่งท้ายกันที่ราศีที่ 4 ท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายนนะคะ โดยคนทั้ง 4 ราศีเรียกได้ว่าช่วงนี้ดวงดีทุกมิติ เงินก็เข้า งานก็เข้า แถมโชคยังเข้ามาอีกด้วยค่ะ เพราะว่าคนทั้ง 4 ราศีนี้มีดวงชะตาที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ หลังดาวอาทิตย์ย้าย ฟ้าเบื้องบนท่านประทานงาน ประทานเงิน แถมยังมีเสน่ห์เหลือล้น ทำให้ใช้ชีวิตได้ง่ายเหมือนสั่งได้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็เข้าข้างเป็นใจ ราบรื่นไปซะหมด เตรียมตัวรับความโชคดีของจริง ดวงดีสุดๆกันไปเลยนะคะ เรียกได้ว่าก็ต้องขอแสดงความดีๆกับพวกท่านทั้ง 4 ราศีเอาไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคน 4 ราศีที่ช่วงนี้มีเกณฑ์โชคเข้า10ทิศรายล้อมไปด้วยเงินและทองเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ